ผมอยากจะบอกว่าเราควรชื่นชม Elon Musk เขาไม่ทำเพื่อเทสลานะเขาทำเพื่ออเมริกาจริงๆ คุณรู้ไหมถ้าเขาไม่ทำสิ่งที่เขาทำอยู่อเมริกาเจ๊งนะ เขากำลังทำสิ่งที่ไม่มีใครเคยกล้าทำ คุณรู้ไหมครับว่าค่าใช้จ่ายของรัฐบาลอ่ะส่วนใหญ่คือที่อะไร
พนักงาน
พนักงาน
นี่คือสิ่งหนึ่งที่คุณ Elon Musk ทำก็คือพยายามที่จะยุบอะไรที่มันไม่มีประสิทธิภาพ
ยุบกระทรวง ยุบกระทรวง ยุบกระทรวงไล่ออกข้าราชการ
ค่ะ
เพราะหลายๆข้าราชการอะว่ามันไม่ทำอะไร
แต่มันทำให้เขาถูกแอนตี้หนักเลยค่ะคุณซีเค
แล้วไงอะเงินภาษีประชาชนอะ
หุ้นที่ตกหนักมากๆเนี่ยคุณซีเคมองยังไง
คนที่ตกหนักมากๆมันไม่ได้มาจาก protest ครับคนที่ตกหนักมากๆมาจากสิ่งที่เรียกว่า tariff เพราะว่าเขาอยากที่จะให้ US อะเป็น consumer ที่ได้เปรียบมากยิ่งขึ้น ถ้าคนส่วนเยอะไม่ชอบอีลอนอีลอนไม่ชนะเลือกตั้งหรอกทรัมป์ไม่ชนะเลือกตั้งหรอก7 swing state นะ All I have to say 7 swing state numbers don't lie.
ฉะนั้นคุณซีเคมองว่าคุณ Elon Musk เนี่ย
ถูก
เขาเดินมาถูกทาง
ทุกทางถูกมาก